อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับฟรังโก้นะครับนักรบน้ำแข็งนะครับบทบาทนักสู้พิเศษปะทะนะครับ ไม่เห็นมันจะปะทะตรงไหนเลยส่วนมากเขาก็เล่นกันไม่ ส่วนมากจะเล่นกันอยู่ข้างหลังแล้วลองดึงนะครับซึ่ง ตัวเนี้ยก็ยังไม่มีนะครับยังไม่ได้ซื้อแต่ว่าเขาให้เล่นฟรีอยู่ก็เลย อ่ะในเมื่อเขาให้เล่นฟรีก็อัดคลิปก่อนเลยละกันครับ มาดู skin ของฟรังโก้นะครับ ฟรังโก้นี่เป็นฮีโร่ที่แพงมากเลยดูเด็ดเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะครับใช้ดาบซื้อ สามหมื่น แล้วก็ ดู skin ฟรังโก้นะครับเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะครับรู้สึกจะบวกบวกเลือดหนึ่งร้อยนะครับ skin ฟรังโก้เป็นพ่อค้าเนื้อแดนเถื่อนนะครับ skin เท่ครับ แต่ก็โคตรแพงครับ เนี่ยครับเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะครับสำหรับ skin ฟรังโก้นะครับ พ่อค้าเขียงหมูครับ พลังป้องกันอยู่ที่ประมาณแปดนะครับพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณหกผลจากทักษะอยู่ที่ประมาณห้าความยากอยู่ที่ประมาณหกนะครับมาดูทักษะติดตัวของฟรังโก้นะครับอยู่ในโหมดหลบหนี พลังป่าเถื่อนนะครับเมื่ออยู่ในโหมดหลบหนีนะครับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฟื้น เอช พี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆวินะครับ ตะขอเหล็กนะครับยิงตะขอไปใส่เป้าหมาย ในพื้นที่นะครับก็เอาง่ายๆเอาตะขอไปเกี่ยวไปเกี่ยวศัตรูเข้ามาแหละครับทำลาย สี่ร้อยห้าสิบ damage บวก damage โจมตีกายภาพนะครับ ช็อกโกด ช็อกโกดนะครับเป็นการกระทืบเหมือนกระทืบพื้นแหละครับปล่อยระเบิดโกดขู่ศัตรูทำให้ศัตรูรอบๆนะครับ โดนความเสียหายสามร้อย damage นะครับบวก damage โจมตีกายภาพและลดความความไวของการเคลื่อนไหว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่งจุดห้า วินะครับ สังหารหมู่นะครับปราบศัตรูด้วยการสับต่อเนื่องหกครั้งนะครับแฮกในแถว กับทำลายเจ็ดสิบแต้มนะครับบวกแต้มโจมตีกายภาพ มาดูเกียร์นะครับ เกียร์อาจจะดูพิเรนพิเรนนะครับก็ ใช้อ่า รองเท้าเทวดานะครับแล้วก็เข็มทอหมวกคำสาปนะครับแล้วก็ผลึกน้ำแข็งเออไม่ใช่สายเวททำไมใช้ผลึกน้ำแข็งนะเดี๋ยวดูกันครับ มีดน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ดาบวิเศษนะครับ ไม่เป็นไรครับลองกันขำๆนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ นี่นะครับฟังโก้นะครับเพิ่งเล่นไปแค่สองเกมนะครับอัตราชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเล่นไปสองตาเนี่ย ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับนี่คือเกมที่สามที่จะเล่นฟังโก้นะครับ เข้าเลยครับ อ่ะชวนเด็กใน อ่าในกลุ่มครับที่แอดนะครับใครเข้าก็ให้มันเข้ามาใครไม่เข้าช่างมันครับ <laughs> เราไม่ซีเรียสครับขำๆครับเกมนี้ ไม่มีใครเข้าเลยครับ หรือว่าไม่อยู่กันไม่รู้อ่ะ หลุดเข้ามาคนหนึ่งแล้วครับ เข้ามาคนหนึ่งก็ไปเลยครับ ฟรังโก้เลยครับใช้สั่นไหวครับ เอาไว้กระโดด โคตรโหดกระโดดดึงนะครับก็เวอร์ไปนะครับ เอาไว้กระโดดหนีครับเพราะจริงๆแล้วฟรังโก้สายนี้ออกมาเพื่อวิ่งเร็วนะครับก็ส่วนตัวฟรังโก้ก็มีทักษะการวิ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็บวกทักษะการวิ่งของไอเทมสองชิ้นก็เป็นอีกสิบสี่เปอร์แล้วก็รองเท้าวิ่งไวนะครับแล้วที่ออกอ่าออกอันนั้นออกของเวทนะครับหนึ่งเพิ่มทักษะการวิ่งนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูฝั่งตรงข้ามที่โดน skill เนี่ยเดิน slow สิบเปอร์ แถมว่า regen mana ด้วยครับ เพราะจริงๆแล้วฟังโก้ไม่ได้ไม่ได้ออกแนวปะทะที่จะไปตีบู๊สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว อันนี้ลองเล่นสายนี้ก่อนครับเดี๋ยวไอ้สายบู๊ที่แบบว่าวิ่งไล่ตีวิ่งไล่กระชากเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลองฝึกอีกทีนึงนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกครับตัวละครแต่ละตัวความถนัดของผู้เล่นมันต่างกันครับเพราะว่าอย่างพี่เล่น .A พี่ก็เล่นถนัดอยู่ไม่กี่ตัวครับ สี่ห้า ตัวฮีโร่เป็นร้อยเหมือนกัน เกมนี้ที่หลักๆที่ที่เล่นแล้วเข้าเข้ามือ ที่เล่นเข้าเข้ามือที่จะเห็นเห็นกันบ่อยๆผมว่าน่าจะเป็นบาร์มอนกับยุนเจ้านะ ที่เห็นพี่เล่นเข้าเข้ามือนะครับ เนี่ยเพื่อนไม่เข้าป่าก็จบนะครับ ถ้าเข้าป่าเราก็ได้ครับ ฟองโก้วิ่งไวอยู่แล้วครับ เดี๋ยวดูออกของพอออกของวิ่งไวนะอย่างปี๊ดอ่ะ อันไหนแพงกว่ากันว่าของสองอันสองพัน เข็มทอเท่าไหร่วะพันแปดเอาเข็มทอถูกกว่าครับ ก็ทีมเรามีฟังโก้นะครับคากุระยุนเจ้านะครับบาร์มอน อีกตัวหนึ่งคินนะครับฝั่งตรงข้ามมี ซันนะครับ มีอลูกาดมีบูโน่เฟย่ามีมีอานะครับลืมลืมลืม ตีช้าเสียเวลาเลยครับ โชว์ดึงว่าวเลยครับ โซ่เรายังสั้นครับให้โซ่เรายาวกว่านี้ก่อน มาแล้วครับรองเท้า ไม่มีเลยครับเหมือนเขาเขาจะไปฟาร์มมาแล้วเห็นแวบๆ โอ้โห ยังไม่ติดคีปอีก อือหือกระทืบไปทั้งหนึ่งดอก ฟันครับ ฟันครับ เมื่อกี้คิดว่าลากติดแล้วนะจุ๊บ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ ปั่นปั่นครับเขาเรียกปั่น อือหือ โซ่ยังไปไม่ถึงครับ โซ่สั้นครับ โอ้ โอ้โอ้ถอย โอ้โห โดน skill อลูกาด โดนใบป้อมครับ ยืนเจ้าเจอลูกาดใบป้อมเข้ามาตี วิ่งไปใหม่ครับ วิ่งไปใหม่ ซ่าก็อย่างเงี้ยครับ ป้อมหายไปเยอะเลยครับ โซ่สั้นเหลือเกิน อื้อหือ เร็วห้าโซ่มันจะยาวกว่านี้สักเท่าไหร่เนี่ย <laughs> มาแล้วครับ อื้อหือ
Our turret you have slain an enemy.
ได้มาหนึ่งครับ ไม่มีอันติทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้โห
Initiate retreat.
ไปงัดหนึ่งหนึ่งกับอลูกาดไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยครับ เจ็บมีแต่เจ็บกับเจ็บเลยครับอลูกาดมันในนี่ครับ อ้าว ห้าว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 โอ้ย กลับครับต้องกลับครับอยู่ไม่ได้
Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
ลืมลืมนึกถึงของลด cooldown เลยเนี่ยจริงๆฟังโก้น่าจะออกลด cooldown แต่ก็ อืม
Our turret has been destroyed.
ไม่เป็นไรครับ ลองขำๆไป โอ้โห
Time to teach you guys a lesson.
ได้ไหมเอ่ยยุนเจ้า น่าจะได้ครับเพราะว่าบูโน่ใกล้ตายแล้วเมื่อกี้
Let me teach you some rules, Cubs.
ได้เข็มทอแล้วครับวิ่งเร็วขึ้นเยอะแล้ว กลับก่อนครับกลับก่อน
Time to teach you guys a lesson.
วิ่งครับวิ่งครับ ดูไอ้อ้วนวิ่งครับ ยังก็ติดเจ็ต นี่มันหมูผิวลมชัดๆนะครับ อื้อหือ
Real fighter never runs.
นี่ครับเราเป็นหมูเปรี้ยวครับวิ่งครับหมูเปรี้ยวครับหมูเปรี้ยวดูวิ่งไล่ครับ <laughs> เฟย่าตกใจครับ
Launch attack!
ฟังโก้ติดเจ็ตครับอลูกาดครับ
Some rules, Cubs.
ไปแล้วครับอลูกาดโอ้โหทั้งอลูกาดทั้งบูโน่เลยครับ วิ่งเลยครับวิ่งใส่เลยครับ
Our turret is under attack.
โอ้โห อืม กัดว่าวครับ
A real fighter never runs.
<laughs> จะขโมยบัฟ
Our turret is under attack.
One shot, one kill.
Our turret has been destroyed.
ไม่ไหวครับยุนเจ้าก็ไม่ไหวครับ
Initiate retreat.
Time to teach you
Our turret is under attack.
ยุนเจ้าครับเราวิ่งไวมากครับ
Let me teach you some rules, Cubs.
กระชากมาครับกระทุบตรงนี้แหละ สายบูครับ <laughs> สายบ้าครับไม่ได้สายบู
Time to teach you guys a lesson.
Request backup.
บูโน่ครับอลูกาด ไม่โดนเงี้ย ทำไมว่าวบ่อยจัง มีอาครับ เยอะครับเยอะครับอลูกาดแม่งวิ่งดันบ้านเงี้ย ดีว่าเราเดินไวนะครับ อะไร
A real fighter never runs.
Your team destroyed a turret.
พวกเยอะแล้วโหดจังเลยไอ้นี่นี่ อืม
Killing spree.
Time to teach you guys a lesson.
มานี่ดิโอ้โห มาดิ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  มา มา เฮ้ยโอ้โหกดไปโดนคีปจบเลย อันติกู เนี่ยครับด้วยความที่แม่งดูดเลือดนะดูขนาดสองตัวลุมยังเอามันแทบจะไม่ลง
Let me teach you some rules, Cubs.
เก็บ
Double kill.
เก็บกดครับตีคนไม่ได้ระบายกับคีปครับตีคนก็ว่าวครับ
Time to teach you guys a lesson.
เอาเข็มทอมาช่วยเคลียร์คีปด้วยครับมีทั้งเข็มทอทั้ง ไอตัวที่ลดเลือดคีปนะครับ อันนี้จะเป็นดาบน้ำแข็งครับอันต่อไป เขาบอกว่าถ้าอยู่ในโบสถ์หลบหนีจะรีเจนเลือดโหเลือดแม่งขึ้นช้ามากเลย
Some rules, Cubs.
นี่ครับเราตีไวครับเรามีเข็ม
Request backup.
เอาป้อมก่อนดีกว่าครับ ป้อมยังฝั่งนี้ยังไม่ได้เลย
Initiate retreat.
ตีเบามากอะ
You destroyed a turret.
เอาจริงนี่พี่ลืมลืมนึกถึงของคูลดาวนะฟังโก้จริงมันสมควรที่จะดึงบ่อยๆ ไม่เป็นไรครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับแมตช์ที่สามครับลองเล่นสนุกสนุกครับไม่ได้
The enemy has slain the turtle.
ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
Killing spree. Our turret has been destroyed. You have slain an enemy.
โอ้ลิง ลากมันครับมันอยู่ในนี้อ๋อไม่อยู่แม่งหลอก
Launch attack!
Real fighter never runs.
ไอ้ลิงมันอยู่นี่ครับไอ้ลิงมันอยู่นี่ครับตัวจริงมันอยู่นี่ครับ ลากมันเอา <laughs> รีลูชั่นแม่งมาบังอีก
Let me teach you some rules, Cubs.
Killing spree!
นี่ครับความสดของอลูกาดครับ สดจัด โหแล้วมีตั้งสามตัวแล้วกูจะรู้ได้ไหมเนี่ยว่าตัวไหน
Time to teach you guys a lesson.
อืม
Killing spree!
ตีแม่งเลย
Enemy double kill! Mega kill!
เจอโดนลิงตีเลยครับ ได้มาหนึ่งครับแล้วก็เสียไปหนึ่ง ใกล้ได้แล้วครับอีกสิบเจ็ด อ่า ได้สี่ชิ้นแล้วนะครับ ล้วนแต่เป็นของถูกทั้งหมดทั้งสิ้น
One shot, one kill.
แต่ดูสเต็ปการวิ่งครับเห็นเปล่า ผมว่านี่ดีกว่ารีของครับเอาอันนี้มาอันหนึ่งดีกว่านี่ นี่ดีกว่าครับ โหตัวจริงด้วย
Time to teach you guys a lesson.
อ๋อฟังโก้มันมันผมผมไปยึดติดกับอ่า ไปยึดติดกับอ่าปลั๊กไอปูเก้นะครับของ .A นะครับฟังโก้เนี่ยเป็นการตีแนวตรงนะครับมันไม่ได้ หืม
Let me teach you some rules, Cubs.
คือฟังโก้เนี่ยมันไม่ใช่กัดเหมือน เหมือน เหมือนใน .A ครับอันนี้มันเป็นการตีแนวตรงข้างหน้ามั้งใช่ไหมเขาเขียนว่าตีแนวตรงข้างหน้า เนี่ย แฮกในแถวการสับ เพราะว่าเมื่อกี้ เหมือนว่าเรากดใส่ใส่อีกตัวใส่เฟย่าแล้วเฟย่า แล้วก็บูโน่พุ่งมาโดนแทนเพราะว่าเฟย่ากระโดดหนีหรือยังไงนี่แหละ
You have slain an enemy! Turtle resurrecting soon.
ลากมาครับ ว้าวว้าวว้าว เนี่ยครับพอมันไม่มี
Mega kill!
มันไม่มีนี่ปุ๊บแล้วมันจะช้าเลย โอ้ยหนีโดนอะไรมั่งวะ
Slain.
ไม่มีลดคูลดาวครับก็เลยดึงได้น้อยลง พี่เลนไง <laughs> นี่ครับ คากุระตอนนี้เถื่อนมากครับคากุระเป็นฮีโร่ที่ ต้องบอกเลยครับว่านาทีนี้สำหรับคากุระนี่แม่ง ทั้งป่วนทั้งตีหนักด้วย อันนี้ก็เป็นน้องในกลุ่มนะครับ
Your team destroyed a turret. Killing spree. Double kill.
พี่หมูติดเจ็ตเราไปแล้ว เอาจริงอย่างที่บอกนะครับไอเทมเนี่ยอยู่ที่คนเล่นนะครับ อยู่ที่ความถนัดความชอบมากกว่าไอพี่นี่พี่เล่นแบบ อย่างเนี้ยอย่างที่เห็นนะครับเพิ่งเล่นแค่รอบที่สามบางที มันไม่สามารถเก่งได้ทุกตัวหรอกมันต้องมีตัวที่ถนัดถนัดแหละ
Destroyed a turret.
อันนี้เราก็มารีวิว แนะนำ skill มากกว่าครับขำๆ ตบมันครับ กระทืบครับ เนี่ยครับกระทืบแล้วโคตร slow เลยครับ โอ้ย
Your team destroyed a turret.
หนีไปไหนครับเราวิ่งไวครับดู นี่ครับวิ่งไวแล้ว skill ให้ slow ครับ แล้วก็โยกเอาครับ อือหือ ไม่เป็นไรครับวิ่งหนีฟังโก้ตัวนี้ไม่ได้แน่นอนครับ
You have slain an enemy.
เราเป็นสายไล่ล่าครับ <laughs> วิ่งโคตรเร็วอ่ะ
Monster kill.
เฮ้ยแต่จริงๆถ้าคิดคิดว่าเล่นแบบออกของวิ่งเร็วนะแล้วก็ออกไออันเนี้ยอีกอันหนึ่งนะคงพี่เลนน่าดูครับแบบวิ่งวิ่งไล่อย่างเดียวแหละ เดี๋ยวเอาให้ดูนะเนี่ยเออตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยถ้าออกตัวนี้นะไอการต่อสู้ไม่มีวันสิ้นสุดเนี่ย ตอนนี้โคตรวิ่งเร็วแล้วเนี่ย คือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เน้นตีอยู่แล้วอ่ะฟังโก้อะ เดี๋ยวออกก็ได้ครับอ่ะการต่อสู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะ อันนี้ไว้เลย จับติดครับเรียบร้อย <laughs> นี่ครับ ดึงมันออกมาครับ
Godlike.
โอ้ เจ็บ
Double kill.
เจ็บ โอ้โห
You have been slain.
โดนบูโน่ครับ โดนบูโน่เต็มๆเลย
An ally has slain the turtle.
โดนอติด้วยมั้ง มันจะมีบอกนะครับเนี่ยเห็นปะว่าโดนอะไรของบูโน่บ้างนะครับ อันนี้ของเนี่ยส่วนเกียร์นะครับแล้วก็ไป mix เล่นกันนะครับอันนี้มันเป็นเกียร์พิเรนนะครับเกียร์สายวิ่งครับ โดนแล้วคากุระกูหัวชาแล้วคากุระ <laughs> เรียบร้อยครับเนี่ยครับ น่ากลัวตกน่ากลัวตรงนี้แหละครับอ่าสำหรับ เฟย่านะครับ
Teach you guys a lesson.
Initiate retreat.
นี่ครับ เราสายโกยครับดูดูการวิ่งครับดู speed การวิ่งครับดูดูด้วยครับดู speed การวิ่งครับมานี่ครับ นี่ครับตบครับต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 บ คืบครับ ดู speed การวิ่งครับฟังโก้ นี่ฟังโก้หรือยุนเจ้า ชึบ ทุบครับทุบ กัดครับกัดครับ
Have slain an enemy.
ทุบครับ ลากออกมาครับ ตัวจริงตัวปลอมไม่รู้ คืบก่อนโอ้ยเจ็บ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  โดนไอ้ลิงหวดในบ้านเดี๋ยวมึง ลากออกมาครับ <laughs> ก็ลากช้าอยู่ครับทุกๆแปดวิแต่ก็ ก็ยังดีขึ้นนิดนึงครับเพราะว่าเมื่อกี้เราออกของดีเลย์มาชิ้นสุดท้ายใช่ไหมแต่ดู speed การวิ่งเนี่ย เห็นปะ speed การวิ่งเจ็บปวดมาก โอ้ยโดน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  ตัวครับแต่แม่งสอง ตบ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  ทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ <laughs> วิ่งครับวิ่งครับเฟย่าครับ เฟย่าเราใครจะไวกว่ากันยุนเจ้ามึงจะแซงกูไปไหนอุ้ย โดนคีบอีก อุ้ย มองไม่เห็นนะกด skill ไปก่อน ไปไหน
Killing spree.
<laughs> ได้แล้วครับวิ่งเร็วกว่าเดิมไหม มันน่าจะมี speed บอกนะ ใช่ไหม speed อ่าข้อมูลตัวละครอยู่ตรงไหนวะ ความเร็วในการโจมตีความเร็วในการวิ่งสามร้อยเก้าสิบหกนะครับไม่รู้ว่ามันตันแค่ไหนอะ ไม่เอาได้ไหมกูไม่เล่นกับมึงได้ไง
Turtle resurrecting back up.
ยืนดูมัน <laughs> อ่ะอ่ะ แม่งเจ็บจะตายห่าดูดิ ทุบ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 
Ally has slain Lord.
speed วิ่งอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบกว่าครับ
Time to teach you guys a lesson.
speed วิ่งกับของไร้สาระของเราครับ กระชากไปเลยครับ ไม่รู้โดนไม่โดนกระชากไปก่อนครับ มั่วครับ โหแล้ว skill delay โคตรเยอะเลย บูโน่
You have been slain.
ลาโลกเลยครับ กระชากได้ตัวหนึ่ง
Mega kill! Triple kill!
น่าจะชนะอยู่ครับ
Ace. Launch attack! Your team destroyed a turret!
ฝ่ายศัตรูยอมแพ้นะครับ
Victory!
Victory นะครับ แต่ที่หน้าจอสหายคู่ใจยี่สิบสองนะครับค่าเจ็ด ค่าเจ็ดช่วยยี่สิบสองนะครับแล้วก็ตายห้านะครับ ปะทะได้ทองด้วย ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ